สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป สาม ที่รักทุกคนนะคะ วันนี้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาเรียนกับครูมิ้วต่อกันในเรื่องที่หนึ่งก็คือการเปลี่ยนแปลงพลังงานนะคะ ทบทวนความรู้นะคะ พลังงานที่นำมาใช้ในชีวิตประจำวันของเรามีกี่รูปแบบคะ มีทั้งหมด ห้ารูปแบบใช่ไหมคะ ก็คือหนึ่งพลังงานกลคือพลังงานที่เกิดจากการกระทำของแรง แล้วทำให้วัตถุเคลื่อนที่ นะคะ เช่นการปั่นจักรยาน การแกว่งของชิงช้า หรือการ ไหลจากน้ำจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ หรือที่เราเรียกว่าน้ำตกนะคะ ต่อมาพลังงานแสง พลังงานแสงคือพลังงานที่แผ่รังสีมาจากดวงอาทิตย์ โดยพลังงานแสงจะมีอยู่สองอย่างก็คือ แสงที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติ และแสงที่มนุษย์สร้างขึ้น แสงที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติคืออะไรคะ แสงจากดวงอาทิตย์ และแสงที่มนุษย์สร้างขึ้น คือโทรทัศน์หรือว่าโคมไฟต่างๆนะคะ ต่อมาพลังงานเสียง พลังงานเสียงคือพลังงานที่เกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุ หรือเป็นแหล่งกำเนิดเสียงนะคะ เหมือนเรากดกระดิ่ง เรากดกริ่งหน้าบ้านต่างๆนะคะ หรือว่าการเปิดลำโพงต่างๆ สี่คือพลังงานไฟฟ้า พลังงานไฟฟ้าคือพลังงานที่อิเล็กตรอนเคลื่อนที่ผ่านตัวนำไฟฟ้าทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าขึ้น อิเล็กตรอนคือประจุไฟฟ้านะคะ จะเป็นตัวนำไฟฟ้า และทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าขึ้นนะคะ พลังงานไฟฟ้าก็อย่างเช่นตู้เย็นพัดลมโทรทัศน์นะคะ ต่อมาพลังงานสุดท้ายคือพลังงานความร้อน พลังงานความร้อนคือพลังงานที่ทำให้อุณหภูมิในสิ่งแวดล้อมเพิ่มขึ้นนะคะ อย่างเช่นการ เผาขยะการ การผิงไฟนะคะ หรือว่าการ เผาถ่านหินแก๊สต่างๆนะคะ คือพลังงานความร้อนนะคะ อันนี้คือแบบฝึกหัดพัฒนาการเรียนรู้ให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบหกข้อที่หนึ่งนะคะ อ่า ให้เด็กๆเติมชื่อของพลังงานให้สอดคล้องกับ ข้อความที่กำหนดให้ ข้อที่หนึ่ง พลังงานที่เกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุ คือพลังงานอะไรคะ พลังงานเสียงใช่ไหมคะ ต่อมาข้อที่สอง พลังงานที่มีดวงอาทิตย์เป็นแหล่งกำเนิด ทำให้สิ่งมีชีวิตมองเห็นชัดเจน พลังงานอะไรคะ พลังงานแสงก็คือดวงอาทิตย์เป็นแหล่งกำเนิดนะคะ ต่อมาข้อที่สาม พลังงานที่เกิดจากการเคลื่อนที่หรือเคลื่อนไหวของวัตถุ คือพลังงานกลนะคะ ต่อมาข้อที่สี่ พลังงานที่ทำให้อุณหภูมิสิ่งแวดล้อมเพิ่มขึ้นคือพลังงานความร้อนนะคะ ข้อสุดท้ายพลังงานที่เกิดจากการเคลื่อนที่ของประจุไฟฟ้าผ่านตัวนำไฟฟ้าคือพลังงานไฟฟ้านะคะ อันนี้คือแบบฝึกหัดให้เด็กๆทำให้เรียบร้อยนะคะ ต่อมาการเปลี่ยนพลังงานรูปหนึ่งไปยังอีกรูปหนึ่ง ตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ กาน้ำร้อน กาน้ำร้อนเป็นพลังงานไฟฟ้านะคะ แล้วมันจะเปลี่ยนไปเป็นพลังงานความร้อน การเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าของกาน้ำร้อนนะคะ ให้เป็นพลังงานความร้อนคือการทำให้น้ำในกาเดือด อ่า ต่อมาข้อที่สองคือโคมไฟ โคมไฟเป็นพลังงานไฟฟ้าใช่ไหมคะ เพราะว่าเราต้องใช้ประจุหรือว่ากระแสไฟฟ้า เปลี่ยนไปเป็นพลังงานแสง โดยการเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานแสงทำให้หลอดไฟนะคะสว่างขึ้น ในเวลาเราทำการบ้านใช่ไหมคะ เราก็จะอาศัยโคมไฟหรือว่าไฟดับต่างๆ เราก็จะอาศัยพวกโคมไฟต่างๆนะคะ จะเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานแสงค่ะ ต่อมาวิทยุเป็นพลังงานไฟฟ้า เปลี่ยนไปเป็นพลังงานเสียง การเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานเสียงคือการทำให้วิทยุเกิดเสียง ไม่ว่าจะเป็น ลำโพงหรือว่าโทรทัศน์ก็ เป็นการเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานเสียงทั้งหมดเลยนะคะ เด็กๆ เรามาเรียนกันต่อเลยนะคะ ใน ภาพที่สี่ ภาพที่สี่เป็นภาพแผงเซลล์สุริยะ หรือที่เราเรียกว่าแผงโซลาร์เซลล์นะคะ เปลี่ยนจากพลังงานแสงจากดวงอาทิตย์ ไปเป็นพลังงานไฟฟ้า อันนี้แตกต่างจากสามภาพที่เราได้เรียนมาเมื่อกี้ใช่ไหมคะ เมื่อกี้เป็นการเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานเสียง พลังงานแสงต่างๆ แต่อันนี้คือพลังงานแสงจากดวงอาทิตย์เปลี่ยนไปเป็นพลังงานไฟฟ้า เป็นอุปกรณ์ที่สามารถเปลี่ยนพลังงานจากแสงจากดวงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้าได้นะคะ แผงโซลาร์เซลล์หรือว่าหรือว่าแผงเซลล์สุริยะ ต่อมาภาพที่ห้าคือเครื่องคิดเลขนะคะ เครื่องคิดเลขเนี่ยเปลี่ยนจากพลังงานแสงจากดวงอาทิตย์เหมือนกัน ไปเป็นพลังงานไฟฟ้า เพราะอะไรคะ เพราะว่า เครื่องคิดเลขมีเซลล์สุริยะเป็นส่วนประกอบอยู่ภายใน จึงเปลี่ยนพลังงานจากแสงจากดวงอาทิตย์ไปเป็นพลังงานไฟฟ้านะคะ ในเครื่องคิดเลขมันจะมีแผงวงจรอยู่นะคะ อาจจะเป็นแผงวงจรที่ มีเซลล์สุริยะหรือว่าแผงโซลาร์เซลล์เล็กๆอยู่ภายในนะคะ ก็เลยเปลี่ยนจากพลังงานแสงไปเป็นพลังงานไฟฟ้าได้ค่ะ อ่าการเปลี่ยนพลังงานรูปแบบหนึ่งไปยังอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ก็มีแผงโซแผงเซลล์สุริยะ แล้วก็เครื่องคิดเลขต่างๆ อันนี้เป็นแบบฝึกพัฒนาการเรียนรู้นะคะ หน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบหกเหมือนเดิม แต่เป็นข้อที่สองนะคะ เขาบอกว่าดูภาพแล้วบอกว่าวัตถุเหล่านี้เปลี่ยนพลังงานใดเป็นพลังงานใดนะคะ ภาพที่หนึ่งคือภาพนาฬิกาปลุก เปลี่ยนจากพลังงานไฟฟ้าไปเป็นพลังงานกลหรือพลังงานเสียง นะคะ การสั่นสะเทือนนะคะจะให้เกิดเสียงและทำให้เกิดพลังงานกลได้ด้วยนะ ต่อมา เซลล์สุริยะหรือโซลาร์เซลล์เปลี่ยนจากพลังงานแสงไปเป็นพลังงานไฟฟ้า และคอมพิวเตอร์เปลี่ยนจากพลังงานไฟฟ้าไปเป็นพลังงานกลนะคะ ใบพัดด้านล่างของคอมพิวเตอร์จะหมุนเปลี่ยนเป็นพลังงานกล และหน้าจอนะคะจะเปลี่ยนเป็นพลังงานแสง และลำโพงจะเปลี่ยนเป็นพลังงานเสียง และพลังงานความร้อนตามมาถ้าเราเล่นในเวลานานใช่ไหมคะ อันนี้มีเปลี่ยนหลายพลังงานเลยใช่ไหมคะ คอมพิวเตอร์ของเรานะคะ ต่อมากิจกรรมทำพร้อมๆกัน เป็นกิจกรรมที่หกนะคะ ใบงานที่หก อ่า ใบงานที่หกจะเป็นการให้เด็กๆนำข้อความที่ครูกำหนดให้มาเติมในภาพด้านล่างนะคะ มาเฉลยกันเลยค่ะเด็กๆ ภาพที่หนึ่งเป็นภาพของ วิทยุใช่ไหมคะ วิทยุเป็นการเปลี่ยนพลังงานอะไรคะ พลังงานเสียงนะคะ เป็นการเปลี่ยนเป็นพลังงานเสียง ต่อมาโทรศัพท์เป็นการเปลี่ยนพลังงานเสียงเช่นเดียวกันใช่ไหมคะ ต่อมาโทรทัศน์เปลี่ยนเป็นพลังงานแสงและเป็นพลังงานเสียง อันนี้เป็นพลังงานภาพได้ด้วยนะคะ แต่ เป็นพลังงานแสง พลังงานเสียงและพลังงานภาพ พัดลมเปลี่ยนเป็นพลังงานกล เพราะว่ามีการเคลื่อนที่ใช่ไหมคะ แล้วก็ ที่ปิ้งขนมปังเปลี่ยนไปเป็นพลังงานความร้อน และ ข้อสุดท้ายก็คือ เตารีดนะคะ เปลี่ยนเป็นพลังงานความร้อน ภาพทั้งหกภาพนะคะ คือการเปลี่ยนจากพลังงานไฟฟ้าไปเป็นพลังงานต่างๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ได้จบการเรียนเรื่องการเปลี่ยนพลังงานนะคะ ขอให้เด็กๆนะคะตั้งใจฟังและกลับไปทบทวนบทเรียนนะคะสำหรับวันนี้วิทยาศาสตร์นะคะก็ได้จบลงแล้วนะคะในเรื่องของพลังงาน และขอให้เด็กๆนะคะตั้งใจทำกิจกรรมสำหรับวันนี้ธรรมะสวัสดีค่ะเด็กๆ